And it's played forward. Going through, and the shot! In arena, the supporters all over them. The shot! It's forward. The shot tries a shot! Elevated level of anticipation here. Surely this is the hot ticket going away. Richarlison! They gained to earn their reputations now. They weren't thinking about that. Good defensive management. 28 seconds to get the ball back.
Fingers down my spine. Girl, you look mighty
สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับ Pack Feature Player Player of the Week รอบนี้เนี่ย ถ้าถามว่านักเตะคนไหนน่าสนใจฮะ วันนี้แนะนำคนนี้ก่อนเลยนะครับ ปีกซ้ายแซมบ้าจากเอเวอร์ตันครับหนึ่งในขุนพลที่พาทีมชาติบราซิล คว้าเหรียญทองโอลิมปิกนะครับ Richarlison หรือว่า Richarlison ครับ นี่เป็น Feature Player ร่างที่มีค่าพลังสูงที่สุดนะครับ ตันอยู่ที่ 98 เลยทีเดียวสำหรับร่างนี้ของ Richarlison นะครับผมปัจจุบันอายุ 23 ปีเท่านั้นฮะสูง 179 ตำแหน่งหลักคือปีกซ้ายและถนัดเท้าขวาเป็นเท้าหลักนะครับผมจากโปรไฟล์เนี่ยยืนได้หมดในแนวรุกนะครับผมนี่เป็นค่าพลังที่กด Position Booster แล้วนะครับ ปีกขวา 93 ปีกซ้าย 98 CF 98 ครับ CF ก็เท่ากับปีกซ้ายนะครับ โอ้โหนี่ถึงแม้ตำแหน่งหลักจะเป็นปีกซ้ายนะฮะ เดี๋ยวต้องดูรายละเอียดนะฮะ ค่าพลัง CF เท่ากับตำแหน่งปีกแบบนี้เนี่ย น่าจะเล่น CF ได้ดีทีเดียวครับ เดี๋ยวไปดูในเกมนะฮะ มาดูรายละเอียดค่าพลังกันก่อนนะครับ เกมรุก 91 นะฮะ ball control 97 เลี้ยงบอล dribbling 95 เลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำ tight possession 96 นะครับ ส่งสั้นส่งยาว 81 84 finishing ฮะ จบสกอร์ 94 ลูกโหม่ง 91 นะครับ ลูกปั่น side 79 แหม่ปั่นค่อนข้างน้อยเนาะ ถ้าเล่นปีกแล้วปั่นน้อยแบบนี้อาจจะมีบางคนที่ไม่ชอบนะครับ speed 97 ครับ speed ต้น 94 นะครับ kicking power ยิงแรง 92 พลังกระโดด 93 ความแข็งแกร่งมีด้วยนะฮะ ไม่ใช่ว่าเป็นปีกแล้วความแข็งแกร่งน้อยนะ ความแข็งแกร่ง 94 ด้วยนะฮะ balance ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลางนะครับ เท้าหลักคือเท้าขวา เท้าซ้ายอยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยนะครับ ความคล่องแคล่ว 3 ความแม่นยำ 4 ครับ skill มี 10 skill เต็ม max นะฮะ มี 2 skill ครองบอลนะครับ มี skill สับ skill ยอดฮิต double touch นะฮะ มี skill โหม่ง skill ยิงชิป skill ยิงมุด skill ยิงยักยาก skill ยิงจังหวะเดียว skill ยิงปั่นก้อย skill ยิงจุดโทษ และ skill เรียกฟาวล์นะครับ playing style เป็น goal poacher นะครับ ตำแหน่งหลักคือปีกซ้าย แต่ว่า playing style เป็น goal poacher นะครับท่าน นี่เป็น Feature Player ครั้งที่ 3 ของ Richarlison นะครับ ก่อนหน้านี้ 2 ร่างมีอยู่ร่างหนึ่งเนี่ยตำแหน่งหลักคือ CF ด้วยนะครับ แต่ว่า Playing Style ถึงแม้ว่าจะเป็นปีกซ้าย แต่ว่ามี Playing Style เป็น Goal Poacher ทุกร่างเลยนะครับผมและก่อนหน้านี้ก็มีค่าพลังแค่ 95 ทั้ง 2 ร่าง ร่างนี้ 98 นะฮะ ถือว่าโดดเด่นขึ้นมาเลยทีเดียวสำหรับ Pack Feature Player Player of the Week รอบนี้นะฮะ Richarlison ถูกจับตามองเป็นอย่างมากนะครับ ว่าค่าพลังอัพเพิ่มขึ้นมา 98 แบบนี้เนี่ยน่าเล่นมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวในช่วงต้นเนี่ยผมจะจับไปยืนเป็นปีกซ้ายก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ Goal Poacher เนี่ยจะแสดงผลที่ตำแหน่ง CF กับ SS เท่านั้นนะครับ เมื่อเราเอา Goal Poacher ไปยืนเป็นปีกซ้ายแบบนี้นะฮะ Richarlison จะเป็น Off Style นะครับ ก็คือเคลื่อนที่ตามตำแหน่งของตนเองนะครับผมไม่มีการเคลื่อนที่อย่างใดอย่างหนึ่งที่โดดเด่นนะฮะ ก็เคลื่อนที่อาจจะวิ่งออกปีกวิ่งตบเข้ามาในบ้างนะครับผมเล็กน้อยสลับกันไปนะครับผม เรามาพูดถึงการยืนปีกก่อนนะครับ ถ้าเทียบกับร่างเก่าก่อนหน้านี้นะฮะ speed เนี่ยมีมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น speed และ speed ต้นนะฮะ เพราะฉะนั้นการยืนปีกเนี่ยมันจะมีความคล่องแคล่วแล้วก็ความรวดเร็วการออกตัวมันจะดีกว่านะครับ ดูจังหวะนี้double touch ใส่เดียโกดาโลไปนะครับ ตัดเข้าไป speed ไปริมเส้นแล้วหักเข้ามาให้กองหน้าตัวเป้าเข้าฮอตแบบนี้นะฮะ สามารถยืนได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มี skill สนับสนุนในการเปิดบอล cross บอลจากด้านข้างเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงตัดเส้นไปกินระยะแบบนี้แล้วตบเข้ามาแบบนี้เนี่ย skill การเปิดบอลพวก weighted pass pinpoint crossing ก็ไม่จำเป็นฮะถ้าเราตัดได้เรียบแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะ แต่ปัญหาคือว่าเราจะเลี้ยงยังไงไปให้ถึงริมเส้นแบบนั้นนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเราจะต้องโยนเข้าไป cross เข้าไปให้กองหน้าหม่งนะครับมาอีกแล้วครับอีกหนึ่งจังหวะ และที่สำคัญคือถ้าเล่นจังหวะแบบนี้มันเข้าเท้าซ้าย <laughs> ไม่ใช่เท้าถนัดด้วยนะครับ บางครั้งอาจจะเปิด ไม่แม่นเท่าที่ควรนะครับ แต่เท้าซ้ายก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะ เดี๋ยวดูจังหวะนี้นะครับทำชิ่งกับโรนัลดินโญ่แล้วโยกสับเข้าขวาครับยิงบริเวณหน้าหัวกะโหลกนะครับ การยิงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะเพราะว่าเล่นปีกซ้ายแบบนี้เนี่ยมันล็อกเข้าเท้าขวาอยู่แล้วนะครับ เป็นเท้าหลักนะครับ ดูฮะกินแดนตบเข้ามา โยกหลบ2คนแล้วซัดด้วยขวาครับ ไม่มี skill ยิงไกลนะฮะ long range shooting rising shot ไม่มีนะ skill ปั่นก็ไม่มีนะฮะค่าพลังการปั่นก็น้อยด้วยนะครับ นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้ไว้ถ้าเกิดว่าเราจับ Richarlison ยืนปีกนะครับ จังหวะปั่นเนี่ยแทบไม่ได้เลยนะฮะค่าพลังการปั่นค่อนข้างน้อยนะครับ ก็อาจจะต้องใช้จังหวะกระชากแล้วตบเข้าไปให้กับกองหน้า หรือว่าหักเข้าขวาแบบนี้นะครับ ได้ 2 รูปแบบนะ แต่ถ้าเกิดเป็นการยิงเนี่ยมันจะต้อง เป็นการยิงที่มันไม่ได้ไกลมากนะครับ ถ้าไกลมากเนี่ยเราจะต้องพึ่ง skill long range shooting ด้วย หรือว่าหักปั่นเนี่ยมันก็ลำบากเพราะว่าไม่มี skill ปั่นไม่มี long range drive แล้วก็ค่าพลังการปั่นน้อยนะครับ อาจจะแตกต่างกับเนมานะ คลิปนี้ผมรีวิวกับ full บราซิลไปเลยนะครับเนี่ยถ้าเป็นเนมาหรือว่าปีกคนอื่นที่ปั่นได้ดีเนี่ยจังหวะแบบนี้ก็อาจจะยิงปั่นได้นะ แต่ถ้าเป็น Richarlison เนี่ยต้องยิงยัดอย่างเดียวอะ หรือไม่ก็ยิงไปแล้วหยุดผ่อน speed นะครับ แล้วแตกเข้าขวายิง dipping shot นะฮะ ก็เป็นอาวุธการยิงที่มี dipping shot นะฮะที่พอจะพึ่งพาได้ในระยะ นอกกรอบเขตโทษที่ไม่ได้ไกลมากนัก หรือในกรอบเขตโทษนะครับ หักเข้าข้างๆนิดนึงนะแล้วกดยิงนะครับ ก็จะบอลพุ่งๆมุดๆเข้าไปนะครับผม เนี่ยฮะจังหวะยืนปีกซ้ายนะครับ off style นะถ้าเป็น Prolific Winger อาจจะวิ่งขึ้นสูงไปแล้วนะครับ วิ่งไปริมเส้นแล้วเราก็วางยาวได้เลยนะครับ แต่ว่า off style แบบนี้เนี่ย น้อยครั้งนะครับที่จะขึ้นสูงแบบนั้นนะฮะ ส่วนเรื่องการครองบอลการพาบอลไปกับเท้านะครับ ถือว่ามีความคล่องแคล่วสูงเลยทีเดียวนะฮะเป็นค่าพลังที่โดดเด่นของ Richarlison นะครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะฮะ ใช้ความสามารถในการครองบอลนะครับ แล้วยิงติด dipping shot บอลมุดตอนท้ายครับ แต่ไม่เข้ากรอบทีนี้อันนั้นคือยืนปีกซ้ายนะครับ เราจับมายืนเป็น CF เลยนะครับ แล้วขยับเนย์มาร์มาเล่นเป็นปีกซ้ายนะครับ แล้วผมจะส่งดักลาสคอสตานะครับมาเล่นเป็นปีกขวานี่เป็น full บราซิลไปเลยนะ นี่ใช้ลักษณะนี้ไปนะครับ เล่นเป็นแผนหน้า 3 นะครับ เนย์มาร์มาเล่นเป็นปีกซ้ายแล้วนะฮะ นี่ถ้า cross เนี่ยเนย์มาร์จะดีกว่านะฮะถ้าเป็นการ cross หรือปั่นหรือว่าการลากจี้ริมเส้นนะยังไงเนย์มาร์ไอคอนก็ดีกว่าอยู่แล้วครับ ถ้ายืนปีกซ้ายนะ มาครับ speed มา Richarlison double touch นะครับ แล้วมีช่องหักเข้าขวาพยายามบรรจงจะยิง dipping shot นะครับ แต่มันไม่ติด จังหวะมันบีบที่จะต้องรีบยิงนะ dipping shot ต้องมีเวลานิดนึงนะ double touch หลบมาหนึ่งคนนะครับ แล้วหัก แตะเข้าขวานิดนึงนะครับ รีบยิงเกินไปมันก็อาจจะติดยากนิดนึงนะ dipping shot ต้องปลด speed แล้วก็มีเวลานิดนึงเนี่ยไม่เหมือนกับ rising shot นะ หรือว่า long range shooting นะ คุณวิ่งมาเร็วๆ แรงๆ แล้วยิงเลยนะครับ แต่ว่า dipping shot ต้องหาจังหวะนิดนึงอ่ะดูการครองบอลนะฮะนี่ยืน CF อยู่นะครับ ความคล่องแคล่วก็อยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะครับ เป็นกองหน้าสายคล่องตัวนะครับผมคือล็อกได้เลี้ยงได้พิ้วได้กระชากได้นะครับ ถึงแม้จะไม่ได้หนานะฮะแต่ว่าไม่ได้บางนะครับ ความแข็งแกร่งก็พอมีนะฮะจังหวะการเบียดเนี่ยก็กระแทกลงยากเหมือนกันนะครับ นี่จังหวะชิ่งนะครับ แล้วไม่คืนนะยิงเองเลยเท้าซ้ายติด dipping shot ครับ พอเราจับ Richarlison มาเล่นเป็น CF แบบนี้นะฮะ goal poacher จะทำงานนะครับ จะวิ่งหาช่องดีกว่า off style นะครับผม Goal poacher จะทำงานที่ CF และ SS นะครับ อย่าลืมนะฮะ เพราะฉะนั้นยืน CF เนี่ยมันจะเข้ากับ playing style ของเขามากกว่านะครับ นี่ติด dipping shot ด้วยครับระยะไกล ถ้าเรายืน CF แล้วเราเน้นเล่นยัดแล้วพลิกยิงแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าเขาไม่มี skill long range shooting rising shot แล้วก็ kicking power ไม่ได้รุนแรงมากนักนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะยิงไกลเนี่ย บางคนอาจจะไม่ถนัดนะ ถ้าจับ Richarlison เล่นเป็น CF คนเดียวนะครับ แล้วจังหวะใช้เน้นพลิกยิงพลิกหลบอะไรแบบนี้นะ อันนี้จะลำบากนะครับผม ถึงแม้ว่าจะมีความคล่องตัวสูงก็ตามนะฮะ ถ้าเล่น CF เนี่ย แนะนำว่าอาจจะเป็น CF 2 คนไปเลยนะ ยืนคู่กันไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความคล่องตัวสูงนะฮะ แต่ว่าเวลายืน CF คนเดียวเนี่ย จังหวะพลิกมันจะลำบากนิดนึงอ่ะ เพราะว่า skill ยิงไกลมันไม่มีนะครับ ดูฮะจังหวะพลิกนี้สวยแล้วตุ้มติด dipping shot dipping shot ก็ยิงระยะไกลได้ครับ แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันจะน้อยกว่า rising shot แล้วก็ long range shooting นะฮะ เนี่ยถ้าเป็นจังหวะลักษณะยิงนอกกรอบเขตโทษระยะแบบนี้นะ ถ้าเป็นกองหน้าอย่างเลวานแฮร์รี่เคนเนี่ยจะยิงได้ดีกว่านะครับ นี่ต้องใช้จังหวะทำชิ่งแทงทะลุช่อง หรือว่าวางยาวใช้ speed ใช้ความคล่องตัวเป็นหลักอะไรแบบนั้นน่ะ ถ้าจะเล่น CF Richarlison นะครับ แต่ถ้าจะพลิกยิงเนี่ยมันคนละสไตล์กันเลยนะฮะ มันจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าไม่มี skill สนับสนุนในการยิงไกลนะครับ แต่ก็ทำได้แหละ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเค้นศักยภาพออกมาให้มากที่สุดเนี่ย มันจะต้องเล่นให้เข้ากับ วิธีการที่ผมบอกอะ่ะ เนี่ยถ้าพลิกยิงเนี่ยดูอีกทีหนึ่งนะ ตุ้ม มันก็พอลุ้นได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้อันตรายเหมือนกับกองหน้าที่พลิกยิงไกลได้ดีนะครับ เนี่ยถ้าเล่น CF เนี่ยหลายคนชอบใช้จังหวะพลิกยิงนะ แต่ถ้าเกิดแทงแล้วหลุดแบบนี้นะฮะ หรือ one two นะครับ หรือว่าวางยาว สอดยิงแทงทะลุช่องอะไรแบบนี้โอเคนะฮะ แต่ถ้าจะเล่นแบบบังพลิกยิงระยะไกลอันนี้ลำบากนิดนึงนะฮะ ก็ต้องลองดูนะครับว่าเรา ใช้การจู่โจมลักษณะไหนเป็นหลักเนี่ยแทงทะลุช่องแบบนี้ต้องเล่นแบบนี้นะฮะถึงจะมีศักยภาพสูงสุดสำหรับ Richarlison ถ้าเกิดยืน CF นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความชอบเลยครับ ผมว่ายืนได้หมดนะถ้าเกิดว่าเราเข้าใจวิธีการเล่นนะครับผมยืนหน้าก็เฟี้ยวฮะเลี้ยวชิดเส้นก็ซ้ายครับ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสุรพงษ์นะฮะที่ให้ยืม ID มารีวิว Richarlison ในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่เข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Mario plays it out to the wing. Richarlison. Lovely bit of skill. Hits one! It's off target.